เกมดีเกียร์ดัง Steam Wallet ราคาประหยัดตังค์ซื้อง่ายส่งไวที่ Chip Store สวัสดีครับกเราผม Bankgarmo เกม caster และน้องเนื้อของผมนะ วันนี้ก็ยังอยู่กับโปรเจกต์ Kamen rider Kabuto นั่นเองครับผมนะ หลังจาก part ที่แล้วเราก็เล่นโหมดของไรเดอร์ทุกตัวไปครบแล้วใช่ไหมครับผมนะ ก็จะเหลือเนื้อเรื่องโหมดสุดท้ายก็คือโหมดเนื้อเรื่องของสัตว์ประหลาดครับผมนะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ทุกท่าน recommend มาเยอะมากนะ อาจจะมากกว่าโหมดไรเดอร์ทุกตัวอีกอะหลายท่านอยากดูมาก เฮ้ยพี่เล่นสัตว์ประหลาดเล่นสัตว์ประหลาด ผมก็สงสัย ไม่ได้อยากดูสัตว์ประหลาดอะไรกันนักกันหนา สัตว์ประหลาดมันไม่มีท่าไม้ตายนะเว้ย แปลงร่างก็ไม่ได้ มันไม่เท่เลยนะ อยากดูในขนาดนั้นวะ นะ ไม่เข้าใจอยากดูไปทำไม แต่โอเคครับนั้นนี่ก็คงจะเป็นโหมดเนื้อเรื่องสุดท้ายที่ผมจะเล่นในโปรเจกต์ Kamen rider Kabuto อันนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของคาบูโตะแล้วนะ ก็ถ้าเกิดไอ้พวกพวกตัวปลดล็อกอะไรที่หลาย ๆ ท่านคอมเมนต์มาบอกเดี๋ยวผมจะไปปลดล็อกเอาเองเล่นเอาเองในหลังไมค์ก็แล้วกันสำหรับการ cast คาบูโตะนี่จะเป็น part สุดท้ายแล้วก็ติดตามไว้ดีครับผมนะ งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยมา อืม สัตว์ประหลาด ที่อยากสัตว์ประหลาด ไม่เข้าใจ มา ซึ่งผมอาจจะเล่นอ่อนก็ได้ผมไม่รู้นะผมจะเล่นสัตว์ประหลาดได้เก่งขนาดไหน ต้องมาลองดูครับ อาจจะเล่นกากอะไรไม่เล่นไม่เก่งหรอก <laughs> มาดูในเรื่องก่อน เจอคนก่อนเลยใช่ไหมมาถึง เออ ยังดีที่เริ่มมาได้เจอไอ้ตัวพวกนี้เจอไอ้พวกนี้น่าจะพอรับไหวอยู่ ผมรู้เทคนิคการเล่นสัตว์ประหลาดอยู่นิดหน่อยครับ นี่เราต้องเล่นเป็น อ๋อ เราต้องเล่นเป็นตั้งแต่ร่างแรกเลยครับ เพราะสัตว์ประหลาดมันจะมีบางตัวที่ต้องแปลงร่างก่อนถึงจะมาได้ ไอ้พวกแบบหัวหน้าไม่ต้องแปลงร่างแต่เราเป็นลูกลูกจ๊อกโว้มันก็ยิงกูจังเลย วบ เทคนิคการแปลงร่างสัตว์ประหลาดง่ายๆครับ คือเราต้องกด เอาเฮ้ยเวเฮ้ยเดี๋ยวดิ เราต้องกดจับครับเนี่ยครับ แล้วเกจแปลงร่างของเราจะพุ่งปี๊ดเลยนะเนี่ยเกจสีชมพูมันจะพุ่งปี๊ดเลย กดจับสักสามทีก็แปลงร่างได้แล้วครับ แน่โอเคนี่ครับปั๊บแปลงร่างนี่เปลี่ยนร่างขั้นสองเย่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 ไอ้พวกมนุษย์ทั้งหลายไม่ต้องโดนกูเป็นปีศาจอะไรปีศาจแมงกีนูนไอ้แมงมุมอ่ะเออแมงมุมมาแล้ว นะจากนั้นก็ปับปับปับแล้วก็ cock up นี่แล้วผู้ปีศาจจะได้ cock up ค่อนข้างไวครับแล้ว cock up จะอยู่ได้นานกว่าพวกไรเดอร์ด้วยถ้าที่ผมสังเกตมานะ เนี่ยครับ cock up มันจะเป็นที่อยู่ได้นานมากกว่า cock up จะหายนี่คือฆ่าได้โอ้โหปีศาจตัวนี้มันก็ combo โหดเหมือนกันด้วย เรียบร้อยเลยครับ เนี่ยหมูเนี่ย cock up อยู่ได้นานไหมครับตอนนี้ยังไม่หมดเลยเนี่ย เออ หมดเลย เอ้ยเออมันก็โอเคนะเออผมผมก็เพิ่งจะรู้เนี่ยว่าปีศาจมันก็มีข้อดีเหมือนกันคือ cock up อยู่ได้นานขึ้น แล้วก็รู้สึกจะมีสองพลังเปล่าก็เวลาสมมติว่าเราเป็นร่างแรกอยู่พอเราแปลงร่างแล้วพลังชีวิตเราก็จะเพิ่มขึ้นมาด้วยอะไรเงี้ยอ่า เฮ้ยปีศาจเฮ้ยไม่แน่เหมือนกันนะว่าจะอาจจะเก่งปีศาจมากกว่าไรเดอร์ก็ได้นะเออมาลองดูมาลองดูกัน เจอไรเดอร์แล้วมามาลองศึกแรกเจอสตาร์บี
各小隊、敵を寄せ付けるな。
ไงสตาร์บีตัวพึ่ง เป็นไรเดอร์ที่ผมคิดว่าน่าจะอนาถที่สุดในบรรดาไรเดอร์ครับ <laughs> ไอซาบีเนี่ยแพ้บ่อยมากเลยซาบี เนี่ยมันต้องเจอกูนี่ แต่ข่าวมึงแพ้บ่อยวันนี้มึงก็จะมาแพ้กูด้วยเหมือนกันเย้ เรายังไม่รู้นะว่าร่างสองเป็นอะไรต้องลองดูนี่ก็เอ้ยอะไรอะไรก็อีกเช่นเคยครับ step เดิม หาจับคน แล้วรีบแปลงร่างเอาเวนเวน แต่ถ้าเกิดเราเป็นร่างแรกอยู่พลังชีวิตเราจะลดลงเร็วมากครับ เฮ้ยเดี๋ยวดิกูหาจับอยู่จับแม่งเลยได้แล้วโอเค แปะเต็มเลยเออทุ่มทีเดียวเต็มเลยเออรอบนี้เร็วรอบนี้เร็วเย่เป็นตัวอะไรครับรอบนี้นะ ไอ้ตัวตัวอะไรวะ <laughs> ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย ไม่รู้ว่าไม่รู้จะอธิบายยังไงตัวม้าน้ำหรืออะไรป่ะมันมีพังผืดเหมือนเหมือนปลาด้วยนิดนึงป่ะไม่รู้เหมือนกันอ้าวอะไรอะไรไรเดอร์ เอ๊ะเป็นไงล็อกหลบเป็นไงงงดิอุ้ยอะไรเรา ตบละเฮ้ยอีนี่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระตุกกระตุกกระตุก เว้ยขออัพก่อน แม่งเยอะลนลานจนกูไม่รู้เรื่องเลยว่ามันใครบ้างแต่การเทียตัวรอบนี้ปับปับ ปับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยอืมอุ้ยแม่งแคทออฟใส่หน้าคนเลเวนี่ เดี๋ยวใครอีกอืมอืมจัดการพวกคนให้หมดกัน เรียบร้อยโอเค ไอ้เดี๋ยวแม่งมันยิงอะไรเนี่ย ปับ เอาอะไรวะน่ะอะไรเดอร์สแลชเอาเอามึงใช้เขาอัพไปเมื่อกี้เหรอไอ้เวนี่นี่แน่ต่อยดีครับต่อยเลย ไอ้ปีศาจเราหลีกบาเลย ซึ่งถ้าลูกสมุนเราเอาตัวรอดไม่ได้นานก็มันก็สามารถแปลงร่างได้เหมือนกับเราครับนี่ อ้าวไอ้นี่แม่งกล้มทำไมวะเนี่ยอืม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  จับได้แล้วครับ สู้เพลงข้อครับลุมมันลูกลูกพี่ลูกน้องบาบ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 หัวบาบหัวหัวทั่ว แต่ก็ ก็ไม่มีทำให้ตายดีกว่ายิงเข้าไปอ่ะยิงเข้าไป ไปไหนเฮ้ย นี่มันขึ้นไปข้างบนเฉยเลย อืม ตายไหมเรียบร้อย <laughs> เออเว้ยพลังชีวิตเหลือบานเลย ได้เปรียบตรงที่ว่าคองอัพได้นานแล้วก็เหมือนจะคองอัพได้บ่อยกว่าด้วยป่ะ คือเสียเปรียบตรงที่ไม่มีทำให้ตายและแปลงร่างไม่ได้เท่านั้นเองปีศาจเออก็ก็โอเคนะ จัดการกับดับบีไปได้แล้วครับ <laughs> แต่เรื่องที่อ่อนที่สุดในประวัติศาสตร์ของเรื่องคาบูโตะมีอีกเหรอ ไม่เข็ดว่างั้น
各隊散開してワンを殲滅しろ。
ซาบีอีกรอบนะ
了解了解。
มามามาเอออันนี้เป็นหน่วยชาโดแหมรู้สึกว่ามันเออไอ้พวกหน่วยชาโดจะมีแถบสีเหลืองอันนี้เป็นหน่วยทหารที่เก่งขึ้นมาครับ คือพวกหน่วยชาโดมันจะมีทีมเวิร์กมากกว่าหน่วยธรรมดาทั่วไป แต่มันก็ตัวธรรมดาเหมือนกันแหละ <laughs> ก่อนอื่นก็จับไปนี่จับโอ้ยจับ จับ เออได้ที่ นี่แล้วก็โอ้โหพึ่งทีเดียวก็ได้นี่หว่าโหยมันยิ่งดีเข้าไปใหญ่ยิ่งโกงเข้าไปใหญ่สัตว์ประหลาด ตัวอะไรรอบนี้ตัวอะไรวะ หลายทีก็แยกไม่ออกมันคือตัวอะไรกันแน่ตบตบตบเดี๋ยวอืมอืมอืมโอ้โหยิงเป็นไงล่ะมึง ปรับโอ้โหอะไรอะไรอะไรเรา นี่ยิงข้อครับอือแง่ข้อครับ ปูดนี่นี่ปับปับปับปึ๊บปึ๊บหัวหัวหัว นี่โอ้โหรัวรัว เป่าบูบอบโอ้โหโดนโดนรัวมากเรียบร้อยครับ อืมอืม ตัวนึงเนี่ยตัวนี้ก่อน ปอบบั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 บโอ้ยเอ้ยตัวนี้ไอ้ตัวประหลาดตัวนี้มันเก่งอะมันมีท่าทุบลงเฮ้ ปูดปูดไอ้จิ๊กแน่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 โอ้ยไอ้เวนี่ ท่าพิเศษของมันคือท่าเป่าปูดครับไอ้ตัวนี้ ไม่ไม่ cast off วะ cast off ดิ อ้าวไม่ cast off ไม่ cast off กูจับนะอ่ะโดนเนี่ยไม่ cast off เข้าครับ อืมอืมอืมเป่าปูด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 เป่าลงหมูหมูปูดปับปับตบลงปูดปูด ตบลง ลงมาลงมา ว่าต่อยแม่งแปะ ตบลง ตบลงเฮ้ยยังเอียเอาเอาให้ตายดิเรียบร้อยเออเดี๋ยว เฮ้ยสบายว่ะชิบหายแล้วเล่นสัตว์ประหลาดไม่ง่ายกว่าเยอะเลย เวรกรรม <laughs> นึกว่าจะเล่นลำบากที่ไหนได้ อย่างนี้สงสัยจะไม่มีแพ้ครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เลยนะไม่มีแพ้เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู สัตว์ซอส power
ワームは一匹残らず俺が倒す。
ดูถูกกูไปเถอะไอ้พวกไรเดอร์ทั้งหลายเอ๋ย พลังแห่งปีศาจจะครองโลกเย่ รอบนี้ก็จะเป็นตัวอะไรกูก็ไม่รู้มึงคนเดียวด้วยนะโอเคเราลุมมันเลยพวกฟุนฝูง ผมจะไม่ให้พวกลูกน้องผมตายด้วยรอบนี้ครับนี่จะให้มันอยู่จนกว่ามันจะแปลงร่างได้เลยคอยดูทุ่มหนึ่งทีแปลงร่างได้เลยโหแม่ง โกงเกินถ้าทุ่มทีเดียวแล้วได้แปลงร่างได้เลยเนี่ย เป็นตัวอะไรรอบนี้ ตัวอะไรวะ <laughs> ควายผสมกับควายมีโล่เออควายมีโล่ก็แล้วกันทุ่มแม่งสักรอบหนึ่งเออเอาดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยแม่งโหด ตัดเราบอกกูไม่ทำหาอะไรเลย ลูกน้องผมก็ยังไม่โดนอะไรเลยเนี่ย อ่าอะไรครับจับดิครับอืมทุ่มดิครับ อืมอืมอืม แทงมันขึ้นมาอย่าอย่ามึงมึงอย่าอู้อู้มึงอย่าอู้มึงอย่าอู้ทุ่มลงมา พับพับพับโอ้ยอ่าไงไงอืมอืมอืม อืมอืมอืม โอ้โหตายดิมึง ต่อยต่อย นี่ล่ะ อ่าแน่แน่จับดีครับเรียบร้อย เฮ้ยง่ายเกิน ปีศาจมึงเก่งกันเกินตาซอสบอกไรเดอร์บอกอะไรเนี่ยมึงโกงกันนี่หว่าตอนแรกกูพูดนึกว่ากูกูจะได้เปรียบที่ไหนได้ปีศาจแม่งโกงกันชิบหาย <laughs> สบายโคตรครับ เพราะว่าผมจะได้ clock up ก่อนแล้วพวกไรเดอร์ยังไม่ทันจะได้ cast off ไม่ก็ตายกันแล้วอ่ะอันแน่กาแท็กกาแท็กเกราะเพียบ
俺はどうすればいいんだ。
เออเราจะได้เป็นไอ้นั่นป่ะไอ้ตัวที่มีเรื่องแน่ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่อันนี้เราเป็น Worm ของซาซอสครับไอ้ตัวดาบเมื่อกี้ครับที่เป็นร่าง Worm เราจะมาเจอกับไอ้ตัวกาแท็ก ตัวนี้แม่งเก่งปะวะไม่รู้เหมือนกันว้าวโอ้การโดนแบบหนึ่งหนึ่งซะด้วยอืมโอ้โหตบทีกลิ้งเลยเป็นไง จับดิ อ๋อแต่นี่เราไม่ต้องแปลงร่างใช่ไหมเราสามารถ clock up ได้เลยเออ เฮ้ยโอ้โหแม่งไวว่ะ โอ้โหเต็มหน้าเลย นี่ล่ะ ทุบทุบดิเออทุบทุบอ่ะมึงมึงนอนเพลินไหม คิดว่ากูตบไม่ได้ใช่ไหมตอนมึงนอนเนี่ยไปจึ๊บหลบแน่ไม่ได้แดกผมแม่งกันได้เอ้ยไม่ธรรมดาเหมือนกันนี่หว่าฮุดทุบ โอ้ยอย่างนี้ เอ้ยเวยเอ้ย จะได้โอ้แม่งได้ clock up แล้วครับตอนนี้โอ้สถานการณ์เริ่ม แม่งโอ้แม่ง one two three เลย เราได้คลิกไปดิคลิกไปดิคลิกไปดิ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูร่วงจึ๊บลอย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 เข้าไปแล้วเข้าไป ลอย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 เออเอาดีมากกูโอ้โหได้แล้ว มากูได้แล้วมึงตาย หมดยัง หมดยัง ขอโอเวอร์มึงโดนกู มาแล้วจ้าถึงเวลาแก้แค้นอะไรสโลไป ไปไหนอืมอืม ทุบลงมาอืมพับพับพับเฮ้ยหันมาดิเวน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 เดี๋ยวนะ อืมอืมอืม ทุบลงมา ทุบลงมาอีกอืมเผื่อไม่ตายว่ะรอบนี้อืม ทุบแหลกโอ้ตายตายตายอยู่ตายอยู่รอบนี้เสียวเหมือนกันครับ กาแท็กมาดันมาดีตอนแรกครับผมไม่ได้จับทุ่ม จอก แต่กดว่ากระจอกนะ ปีศาจแม่งเหลือกินจริงๆครับโอ้โห ตัวอะไรอีกเนี่ยจะเล่นเป็นตัวไอตัวขาวที่แม่งท่าทางเก่งไอปีศาจที่เก่งที่สุดในเรื่องใช่ไหม ไอ้นี่แน่เลยครับไอเด็กไอเด็กที่ตัวกาแท็กมีเรื่องด้วยใช่ไหมเราจะไปไอเด็กนั่น นี่ไง
お兄ちゃん、
ดูเสียงกูด้วย
まさか僕を？
เสียงกูไม่เข้ากันหน้ามากเลย กาแท็กบอกกูยิ่งอยากจะข้ามเข้าไปใหญ่แต่อย่างนี้เหรอ เอ้ยเอาเดมาเอาหันหลังหันหลังโดนเนี่ยครับโดนหน่อยกริงกริงจับอุ้ยเป็นจับดื้อไม่ได้เว้ย มีอ๋อนี่ไงยิงปืนได้กาแท็กล่างเกาะ อืมอืมรุบหลบหลบวิ่งมาจับดื้อเลย <laughs> เอาดีมานี่แน่ เออเออต่อยต่อยโอ้ยนี่ อุ้ยอะไรอ่ะโอ้ยเวนี่ ข้อครับ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ก็ cast off แน่เลย อ้าวไม่ cast off เว้ยก็โดนเนี่ยครับอืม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 ทุบลงมาอืม ตบทุบลงมาอีก ทุบลงมาอีกโอ้โหแม่งเอ้ยรอบนี้ เป่าดิเอ้ยกูเป่าได้อืม โดนทุบลงมา ไม่ตายว่ะเหลืออีกบาเลยโหเวรกรรมไม่เป็นไรซัดเข้าไปเรื่อยซัดเข้าไปเรื่อยอย่าหยุดอย่าอย่าหยุดอย่าหยุด เป่าปื๊ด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  โอ้โหมันไม่ cast off สักทีเว้ย โอ้ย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  โอ้โห cast off อะไรกู cock up มึง cast off กู cock up บิท เรียบร้อย โชว์เมื่อกี้มันเมื่อกี้ได้ยินเสียง cock up เมื่อกี้มัน cock up น่ะแต่ไม่ทันแล้วผมฆ่าได้ก่อนไง
お兄ちゃん。
พี่อ่อนว่ะโอนี่จังอ่อนว่ะ โอนี่จังบอกอะไรวะแซ่กาแท็กเทพแห่งการสงครามป่ะถ้าผมจำไม่ผิดเทพแห่งการต่อสู้อ่ะประจำตัวไรเดอร์ เจอเดรกครับเอ้ยเราได้เป็นไอตัวนั้นแน่เลยตัวผู้หญิงอ่ะ
お前は俺にはなれない。
งายเดรก ใช่ป่าวะ
安心しろ。
ฮะ
これからずっと俺がお前として生きてやる。
เดี๋ยวทำทำไมกูเป็นตัวกระจ้อยอย่างเงี้ย จะสู้ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวโอ้ย อะไรล่ะโอ้โห จี้เลยกระแทกเขาหนึ่งทีตบซะหนึ่งที โอ้ยโอ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหจะตาย กูแม่งโคตรเปราะเลย กูรู้ว่ากูเป็นร่างหนึ่งแต่มันจะเปราะไปไหมเออได้แล้วได้แล้วโอ้ยเกือบไปแปลงร่าง ขอไอ้นั่นนะไอ้ตัวนั้นป่ะตัวอะไรวะน่าจะเป็นตัวธรรมดาอยู่ป่ะ ใช่ไหม เฮ้ย ตัวเหี้ยเนี่ย เหลืองเหลืองอ่อยๆเป็นขี้เลยแต่ว่ามีมือคล้ายๆกับตัวนั้นเลย โอ้ยนี่แม่งก็โอ้ยเนาะ มึงอะไรเนี่ยฮะ อืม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 เออมีท่ารัวอยู่เว้ยมาดิมา อืมอืมเฮ้ยแม่ง cock up ด้วยเหรอ เวทอ้าวเฮ้ยแม่งไรเดอร์ shooting อะไรอะไรมึงดื้อๆไปเปล่าเหอะดื้อๆไปเปล่าเหอะ โดนดิมึงครับ <laughs> แม่งมาถึงก็ Rider Shooting ทำให้ตายเลยบ้าป่ะ อ่อนนี่หว่าโดนอย่างเงี้ยอืมยิงปิดตั้งหนึ่งทีแล้วก็ปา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 หูตบผมตบ ปาปาตบลงหูตายดิครับโหแล้วก็ยิงอีกอืมเปิบเปิบ ตายห่าครับเด็กบอก ชิวชิวนะ ไอ้ตัวนี้มันอะไรผสมเม่นแบบเม่นยิงขนได้อะ
ドレイクゼクターはもらっておこう。
ปีด อ้าว ผมจำไอ้ตัวนี้ไม่ได้ว่ะมันมีประวัติอะไรไกลตัวเด็กบอกผมจำไม่ได้นะ อาจจะรู้จักกันเป็นพี่น้องกันป่ะถ้าจำไม่ผิดน่าจะไม่ใช่น่าจะไม่ใช่ จำไม่ได้แล้ว เอ้ยเอางั้นเลยเหรอเจอไฮเปอร์คาบุโตะ
貴様の好きにさせるわけにはいかない。
เจอไฮเปอร์เข้าไปผมไม่รู้จะชนะได้บอกรอบนี้ เอ้ยเราไปเล่นเป็นสุดยอดปีศาจอยู่เว้ย
美しく
แน่มา
残酷な最後を送ろう。
จะได้รู้มั่งว่าใครคือสุดยอดปีศาจตัวจริงแต่แม่ง hyper เลยเนี่ยเดี๋ยวกูกลัวเหรอเอ้ยเอ้ยเฮ้ยผมแม่งแม่งแม่งลงมายืนเฉย โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิ โหแม่งใจไทยทำไมตายดื้อๆกูกันแล้วกูกันแล้ว เฮ้ยโอ้โหแม่ง เฮ้ย เอ้ย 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 โอ้ย อุ้ย อีเวนี่มึงมาถึงก็ใส่ hyper cock up เฉยเลยโกงชิบหายมาถึงมันก็มีเลย กูยังต้องเก็บเกรดเลยมึงเสือกมีเลยเนี่ยนะโกงเหรอมึงโกงเหรอมึงฮะโกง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 เหรอ นะฮะยังหันตูดอยู่เรียบร้อยโดนมึงความโกงมันจะต้องได้รับผลตอบรับอย่างสาสม อืม อืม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 โอ้โห อีนี่เทพโคตร
これで未来は変わる。
เก่งโคตร น่าเล่นขึ้นมาเลยไอตัวปีศาจเมื่อกี้โอ้แม่งใส่ท่าพิเศษแป๊บแป๊บแม่งอ้าว จบแล้ว ดาบว่า เอ้ย จบแค่นี้ ก้าม ไวไปไหมเนี่ย เฮ้ยแต่ไอสุดยอดปีศาจแม่งโหดเกิน คอกอัพทีแล้วใส่ท่าไม่กี่ท่าก็ตายห่าแล้วอะ แต่แม่งจบไวไปเปล่าวะ อืม ได้ตัวอะไรหน่อยไหม นี่ part สุดท้ายของโปรเจกต์คาบูโตะแล้วแบบ ผมเล่นอะไรอีกสักหน่อยก็แล้วกัน เดี๋ยวขอเล่นตัวธรรมดาที่ผมอยากเล่นอีกสักสองสามรอบเออแล้วก็เดี๋ยวก็จะจบ part นี่มันเร็วเกินปกติเห็นสามสิบนาทีกว่า จะไปเล่นโหมดธรรมดาก่อนด้วยกันเออ เอาตัวละครที่ผมอยากเล่นเนี่ยมาเล่น ผมอยากเล่นคิกฮอปเปอร์ครับนี่มาดูมาดูท่าไม้ตายของแม่งแม่งโคตรเทพครับ ผมจะเล่นเป็นคิกฮอปเปอร์ แล้วก็คนเดียว ตัวละรอบครับตัวละรอบเพราะนี่เป็นโหมดเนื้อเรื่องครับเราเลือกมาตัวหนึ่งแล้วมันจะลุยลุยด่านประมาณสิบกว่าด่านแต่ผมจะไม่เอาไงผมจะเล่นตัวนี้โชว์ท่าไม้ตายกับมันให้ดู คิกฮอปเปอร์ เตะอย่างเดียวครับไม่มีต่อย โหเจลุกเออเดี๋ยวนะเจลุกกระจอกกูว่าฆ่าแม่งได้ดิ ชิบหายแล้ว ผมจะรอผมจะให้มันแปลงร่างก็แล้วกัน ไม่ได้เดี๋ยวมันจะตายง่ายเกินอ่ะเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนแปะอุ้ย ปลิวเลยชิบหาย แหม เย้เตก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 แค่นี้ก็จะตายห่าแล้วโอ้ยเดี๋ยวตาย <laughs> จะตายแล้วเนี่ย จับกูหน่อยอ่ะกูกูยอมกูยอมมึงอย่าตายเพลินต่อยกูดิเออจับแล้วมันก็จะแปลงร่างได้ใช่ไหม ยังไม่ได้อีกวะ <laughs> เผลอลุกขึ้นมาหมุนตัวเตะแม่งตายหาเลยอ๋อมีสองรอบเลย กาเกินไอตัวเนี้ยคือถ้ามึงไม่ได้แปลงร่างนี่คือมึงกากจริงครับไอตัวร่างดักแด้เนี่ยแต่ถ้าเกิดได้แปลงร่างได้แล้วค่อยว่ากันเออเอาดิปีแปลงร่างแปลงร่างกูให้มึงแปลงร่างก่อนแล้วเราค่อยมาสู้กัน แปลงร่าง เอออ่ะแปลงดิแปลงแปลงแปลงดิแปลง แปลง แปลง กูบอกให้มึงแปลงมึงจะแปลงไหมอืมเฮ้ยเดี๋ยวแม่งตายแม่งตายผมไม่จะตายแล้วเนี่ย เหลือเรียกแค่ขีดนึงเอง เฮ้ยแปลงดิทำไมไม่แปลงร่างวะเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยขีดนึงเองเออโอเคมาได้เวลาสู้กันแล้วอืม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  โว้ เอ้ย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 ต้องอย่างนั้นอ่าเอาเอาทำให้หมดทำให้พอ พอใจยัง กูจะตอบกลับนะ โอเคนะ โอเคนะ Cock up motherfucker Rider jump Rider jump ครับแน่แน่แน่วิ่งวิ่ง Rider kick อืมอืมอ่ะ เอ้ยโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ โหเวรกรรมอดรอเลยผมจะโชว์การเตะห้าทีรวดซะหน่อยครับเพราะว่าตัวคิงเนี่ยพอ Rider Jump ปุ๊บแล้วมันจะเตะได้ห้าทีรวดเลยแต่เมื่อกี้แม่งเตะว่าวไปสามสี่ที เวรกรรมเอ้ย ว่ารำคาญว่ะอืมอืมอืม อืม กังเหลือเกินทนไม่ไหวฆ่าแม่งไปก่อนแล้วกันรอรอบหน้ารอรอบหน้า เฮ้ย เมื่อกี้ไม่หล่อเลยขอหล่อๆสักทีเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนตัว อะไรวะแม่ง เจไรเดอร์ดิ ไรเดอร์ไหม มันก็โหดเกินโผล่มาที hyper แล้วก็ซาซอสเนี่ยนะแต่ได้อย่างเงี้ยแหละท้าทายดีมา เช็ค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 วัดแทรกวัดแทรกวัดแทรกเช็คเช็ควัดวัดวัดข้อวัดข้อ อะไรเราเอ้ยอะไรอะไร เอ้ยไอ้นี่แม่งโอ้แม่ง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 ใช้ดาบทั้งคู่เลยนะประเด็น กูใช้แต่ตีนกูใช้แต่ตีนโอ้โหแม่ง hyper ไม่ใช่ hyper ทุยเขาเอาธรรมดาปรับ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 ตัวเออมาดีมา ลอยลอยลอยอืมอืม ปรับอืมอืมอืมเอาแล้วนะ Rider Jump Rider Kick เออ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 พอมีหลายตัวแล้วมันจะคล่องมากครับ เอ้ยเอ้ยอะไรเราความรัวดูความดูการเตะสุดรัวไอ้ไรล่ะอ่าเว้ย คุณได้อีกรอบไปนะ คล็อกอัพอีกแล้วพระจ้านี่แน่อืมอืมชวับปับ วบวบ แช่ เอาล่ะคาบูโตะก่อนเลยละกัน Rider Jump Rider Kick เออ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 ต่อด้วยซาตอสไหมไม่ไม่ทัน มานี่โอ้ยอะไรเรานี่แหละกูเตะหมดทั้งทั้งซาซอสทั้งคาบูโตะครับ ดูแมดูความเทพด้วยเตะเตะขึ้นมาอีก Clock up Rider Jump Rider Kick มันไหมครับเดี๋ยว โคตรมันเลยพอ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 แล้วพอแล้วสะใจแล้วสะใจแล้ว และอีกตัวหนึ่งแล้วผมจะเลิกแล้ว แหมเนี่ยคิดแค่แค่ไรได้จอมไรได้แค่ไว้มันดีไง แน่นอนครับ ตัวสุดท้ายเรามาปิดฉากงามๆด้วย คอเคซัสดีกว่า พลังแห่ง Rider of God นะ อะไรก็ไม่เหมาะกับการปิดโปรเจกต์นี้เท่ากับการเล่นคอเคซัสแล้วครับ สองรอบนะคอเคซัสสองรอบแล้วจะปิดโปรเจกต์นี้แล้ว กุหลาบสีม่วงคือสัญลักษณ์แห่งชายชาตรีสีม่วงนี่แหละ <laughs> คำตัวบอกจริงเหรอคุณย่าบอกว่าสีม่วงเป็นสีของเกย์ คอเคซัสบอกมึงมั่วแล้ว <laughs> กูไม่เคยรู้มาก่อนเลยเนี่ยเอาอยู่แล้วงั้นเหรอ <laughs> เวรกรรม โหแม่งมาเพียบเลยเนี่ยกี่ตัววะเนี่ยชิบหาย โอ้โห hyper เข้าตัวกับอีกสองสายสามประหลาด ชิวกลัวครับคอเคซัสวิ่งเข้าไปบวกเวรกรรมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมภาพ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 โอ้โหต่อยรัวล่วงล่วงล่วงไหมมึง hyper คอครับ ภาพภาพภาพพัว พัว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  ใจเย็นใจเย็น ปล่อยไปก่อนเดี๋ยวเพิ่งตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตายไวไปหน่อยเอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเผลอแป๊บเดียวแม่งเลือดแดงกันหมดทั้งตัวแล้วอะ อ่ะแน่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 เดี๋ยวใจเย็นดิ จับไอตัวปีศาจกันเอ้าจับไม่ได้อีก เตะตายดิไม่ไม่ตายไม่ตายยังไม่ตายอย่ามาดิกูจะเอากูจะจับปีศาจเออชินาไซไม่ตาย โอ้โหอ่าให้ให้ให้ตบให้ตบอ่ะให้ตบตบดิ ตบดิเข้ามา โอ้โหเป็นไงคอเคซัสโคตรเข้าอ่ะมา มาได้ hyper ด้วยกูให้ hyper ด้วยอ่ะ hyper คอกอัพ อะไรอะไรอะไร จับแม่งดื้อๆเลยอ่ะ จับกันไม่ได้อ๋อถ้าเกิด hyper แล้วจะจับกันไม่ได้อ่ะ อ๋อลืมลืมลืมไปว่าเลือดแม่งน้อย <laughs> เผลอต่อยซะงั้นมาครับรอบนี้ผมต้องปิดฉากแบบงามๆให้ได้ Rider Kick Hyper Rider Kick ไอคาบูโตะเก็บไว้หลังๆเลยตอนนี้ไม่ได้ไอพวกปีศาจนี่กัน ชี้แน่นะไซป้าบเขาให้ อ้วพวกพวกมั่ว อะไรอะไรพวกพวกพวกมั่ว พวกพวก อืมอืมอืมพวกพวก หมดแล้วมึง hyper คอกครับ อืมควันขึ้นมองไม่เห็นนะเนี่ย แต่ก็เล่นอยู่ครับโอ้ย โอเค Maximum Rider Power เปลือกแหลกกดไม่ทัน ตอบกูกูให้ตอบเร็วๆ โอกาสมึงมีน้อย เวเด้ยจะจบแบบงามๆมันจะไม่ได้ใช่ไหม โอ้โอ้โอ้ใจเย็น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  เฮ้ยเอาตรงตรงนั้นเลยเหรอ กูยังปลิวอยู่เลยครับ วายอ่อนเลยโอ้ยผมแม่งแรงว่ะอ่ะกูยอมตายอ่ะ กูให้รอบนี้ ขอขอขอตาหน้าขอตาหน้าขอตาหน้า มันมันอยากใส่ท่าไม่ตายงามๆสักทีได้ไหมอ่ะยังไม่เคยเลยนะเว้ย มึงก็มาทำไมเนี่ยกูจะเอาพวก Worm ก่อนเด้อเตะแม่งทั้งหนึ่งทีดิ ชีเนน่าไส้ฟาบก็ให้ โอ้ยไอ้จิ๊บอะไรเนี่ยเออเออเอออืมอืม คอมโบโหดปับปับ พับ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  กันโหมดทำไม hyper อะไรอืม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 พอเอาแม่งเลย
人間もワームも
สำเร็จแล้ว
だけです。
เนื้อบอกอนาถวะ เออโอเคโอเคสำเร็จแล้วแล้ว สะใจสะใจ พอใจแล้วโอเคพอใจแล้วพอใจแล้ว โอเคครับผมนะก็ขอจบโปรเจกต์คาบูโตะไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมนะตัวอื่นผมจะไปเล่นอยู่หลังไมค์กันละกันคงไม่มีอะไรให้อัปเดตแล้ว ก็โปรเจกต์น่าจะเป็นอะไรผมก็ผมค่อนข้างจะสนใจหาซีรีส์ไรเดอร์อื่นมา cast เหมือนกันนะอืม ก็ซีรีส์ต่อไปจอจากคาบูโตะจะเป็นอะไรก็ลองติดตามได้ครับหรือจะรีคอมเมนต์มาที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างก็ได้นะว่าอยากให้ผมเล่นซีรีส์ไหนต่อถ้าหาได้ก็จะหามา cast ครับหาไม่ได้ก็ ก็ต้องหาที่เอาได้นะ <laughs> โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าโปรเจกต์หน้าผมไม่ก็แคสเตอร์เดี๋ยวนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนฝูง